สบายดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกๆคนเนาะมาพูดมาพ้อกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้สาวลาวก็สิพาพี่น้องมาสถานที่แห่งหนึ่งคือ มีการก่อสร้างเนาะก็คือเฮ็ดขัวเหล็กอยู่ ทางไปหนองแต้แล้วก็หนองซีโน่เนาะพี่น้องขัวห้วยปลาแดกเฮานี่แหละถ้าผู้ใดเคยไต่เคยเที่ยวหรือว่ารู้จักก็สิอยู่ในนี่แหละเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมาถ่ายทำรายการหรือว่า สิพาพี่น้องมาเบิ่งเพราะว่าเพิ่นขอความช่วยเหลือมาเนาะว่า อยากให้สาวลาวมาถ่ายแล้วก็ถ้าผู้ใดมีจิตใจเมตตาอยากเฮ็ด หนทางก่อ ศาลาอิหยังก็ แบบว่าเฮ็ดขัวก่อศาลาอิหยังก็เชิญได้เด้อพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งการเฮ็ดเวียกการทำงานของเพิ่นเนาะ
มันนี่บ่อยากให้กินบ่
ว่า
สบายดี พี่น้อง นางไผ่ทอดไข่
ป้าเตาก็บ่ได้ยากเนาะเตาก็ แบบโบราณโบราณเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ โบราณโบราณ
เตาก็
อยู่กินอยู่ที่ห้วยพี่น้อง
ผู้มือบ่มานี่
มื้อ
โอ้สิบี้บาดนี้
แกงหน่อไม้
โอ้มื้อนี้ได้เมนูหยัง
มื้อนี้ น่าจะตำหุงก็ทอดไข่มื้อนี้
ได้แต่ตำบักหุ่งกับทอดไข่เนาะพี่น้อง
ว่านี่ลาบปลาแกงห้อย
โอ เลย ซุ่มทั้งแม่ครัวเนาะเพิ่นว่าสิตำบักหุ่งพี่น้องมื้อนี้
พี่น้อง แกงบักกินสิตำมาหุง
อ่า
ย่อ ถ้าการเห็ดกินแม่ครัว
เออ ผู้นี้ อันนี้คือนายกฐินเนาะ
แม่
นายกฐินบ้านเฮาเนาะพี่น้อง
แต่ตำมาหุง
เอื้อยก็ลงมาคู่มือวะ
แม่นมาคุมือ
อันนั้นก็คือทางตำบักหุ่ง แม่ครัวเนาะมาคู่มือบ่เอื้อยเจ้าก็
แม่นมาผมหมอ
มื้อนี้สิเมนูตำหุ่ง
รับขัวไข่
กับขัวไข่
<laughs> วัดพระมื้อนี้
เอออ๋อวันศิล
แม่
อ๋อ เนาะพี่น้อง
ตำหงกระแสบหลายๆคน
เป็น เออ
ล้างมือกับแกงหน่อไม้นะเครื่องหม้ออันใหญ่ๆนะ
เครื่องหมอนน่ะนะ บดแม่นบ่เอื้อย
เบิดอยู่
น้ำใหม่บ้านมีอยู่นะ
อ๋อ
คนละแกง
เต็มลำห้วยบ่ แถบลำห้วยนี่เจ้าหาน่ะ
แม่เนี่ยเขา
ห้ามือนะได้ตาหนึ่ง
เออ แปลว่ายังออก เนาะ
ยังออกอยู่หน่อไม้นะ
น้ำหัวมันยังลายเลยนะ
ได้นอกอยู่
เออ
ได้
ได้ เออ
เออยังได้หน่อย เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งทางการก่อสร้างเนาะ ตอนนี้เฮาสิ อันนี้คือจุดหม่องเพิ่นเฮ็ดครัวเนาะ อันนี้ก็คือหินแล้วก็ทรายเนาะ อันนี้คือครัวที่เพิ่นก่อแบบว่าก่อโตขึ้นมาเลยเนาะ คือแบบ เดี๋ยวเราสิไปถามผู้เพิ่นนำพาเฮ็ดเนาะว่าจักเมตร ความกว้างจักเมตร และก็ความโอ้เพิ่นเล็กนี่เพิ่นสิทะสานเฮ็ดหยัง เดี๋ยวเราสิไปถามเบิ่งเพิ่นเนาะ อันนี้ก็คือป้ายผ่านคงปีนละครหน่วยสิบห้วยพันหมื่นแสนหกแสนอ๋อเพิ่นผู้เฮ็ดเนาะเพิ่นสิเขียนติดไว้แบบนี้เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งเนาะมีแต่สาวๆเด้คือมีแต่สาวๆแต่บ่มุมเนี่ยบ่
มาเบิ่งทางหน้าพี่จะฮู้จักว่าผู้สาวน่ะ
แม่นเนาะเบิ่งทางหลังบ่ได้วะ
ทีมงานสาวลาวก็มีอยู่นี่ฮะสบายดีเด้อพี่น้อง
นี่คือเหล็กอีหยังอันเนี้ย
เล็กเสาขัว
โอ้สิเป็นเสา
แม่นแหละ
ตัวนี้สิเป็นอยู่ข้างล่าง
อันนี้ปีกมัน
โอ้มัด
มัดเสามานี่มัดเล็กเสาเล็กเสวางเสา
อันนี้ต้นนั้นเด้เหรอ
อันนั้นเล็กตะแกรงมันตะแกรงห้องพื้นนี่มันเป็นสองสั้นแล้วนี่ใส่เล็กอีกทีหนึ่งแล้ว
อ๋อ
วันนี้แหละใส่เล็กตัวนี้แล้วเอาเสาลงบัดนี้
โอ้
เสาลงจากเทปูนถมอีก
เทกุติ้ง
เอาเสาลงแล้วเอาตัวนี้ลงแล้วเอาปูนถมอีกสั้นหนึ่ง
โอ้โดย
อันสั้นหนึ่งตกอยู่สองโตนปูน
สั้นหนึ่งนั่น
แม่นแหละ
โอ้
นี่เลยได้สองโตนนะ
เทแล้วบ่
แม่นแล้ว
เดี๋ยวเราพาพี่น้องส่องเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องอันนี้ก็เฮาสิเบิ่งมุมสูงอันนี้คือเทเรียบร้อยแม่นบ่เนี่ย
นี่แหละสั้นหนึ่ง
สั้นหนึ่ง
สั้นห้องพื้นมัน
อ๋อและต้องขุดต้นนั้นแล้วสิเทอีกบ่ข้างนั้นน่ะ
เฮ็ดคือกันนี่แหละ
อ๋อ
แต่ว่า
อันนี้คือแรงงานผู้ชายเนาะเพิ่นต้องขุดหากย่างบ่หากย่างแล้วก็ขุดขี้ดินออกเนาะพี่น้องสบายดีเด้อลุงสู้โอ้ลุงสู้พี่น้องเอ้ยโดยดีแล้วอันนี้คือเพิ่นอยู่ข้างล่างเนาะเป็นที่ว่าขุดตะพังแล้วก็ขุดสิเฮ็ดเป็นแบบนี้เด้พี่น้องสิเทกุติ้งว่าง่ายๆเทกุติ้งแล้วก็เสาเข็มเนาะอยู่ข้างล่างอันนั้นขัวเก่า
มันยังสิมีเล็ก
ก็สิม้างอยู่บ่นี่
แม่น
ขัวเก่าก็สิได้ม้างเนาะพี่น้อง
ท่านบ่มางมันปฏิค่านี่ที่บัดตั้งวางหัวเสามันสิ
เออ
บัดวางหัวเสามันสิฮอดพี่
ตึบ อ๋อ ต้องให้มันปิ่นทุกด้านมาซะเนาะ
แม่น
เต็กยังพอเนี่ย
X14
เต็ก14บ่นี่
แม่น
โอ้ทีมงานหมัดเนาะอันนี้
มีแต่ผู้สาวแหละกันเบิ่งตั้งหน้ามีแต่ผู้สาวแหละ
มี <laughs> มีแต่ทีมผู้สาวหมัดนี่พี่น้องเอ้ย
สาวกับสาวลาวทีมงานสาวลาว
หมัดเป็นอันนั้น ต้นนั้นคือที่สีถี่ๆกันนะ
มันยังนี่นี่
โอ
สอง้ตัว
มัดกลางๆก่อนพี่น้อง เฮ็ดได้จักมือแล้วพอ
หากาเริ่มลงวันที่21ต่อ เริ่มลงวันที่21มื้อนี้กับวันที่28
เสา โอ้
28นี่27บ่มื้อนี้ บ่ฮอดก็เว้า
เสาเจ็ดมื้อนี่ค่ะแม่น
มันลืม
บ่เสาเจ็ดกับเสาหกเด้อ
มื้อลืมวัน ก็พื้นเฮ็ดแต่ข้าวเฮ็ดครัวมานี่นอนก็บ่หลับ
เป็นแนวไหน
คิดนำครัวแล้วจะมันบ่แล้วนี่
<laughs> แล้วอยู่ดอกพ้นหมดตกมาห้ำดอก
มันคือหาเงินหาคำก็บ่มีนี่แหละ
<laughs>
คือ หาตัวช่วยนี่แหละมัน
ขึ้นหาตัวสวยบ่
นี่แหละ ผู้ใดมี
อ้าว
ใจจิตใจใส่ศรัทธาจากความบริจาคการสร้าง
อืม
ครัวหรือสร้างสะพาน เข้ามานำทีมงานชาวลาวเฮานี่ก็ได้
โดย
แต่สิ
ศรัทธาเนาะ
ศรัทธาสิให้
โดย
พอมูลค่าของครัวนี่ก็ตกอยู่476,566 บาทบ่
400,000 บาท
400,000 บาท
โดย
แต่ว่าสิ้นประชาชนก็ ตกอยู่200,000 ปลาย
โอ้
200,000 ปลายก็เฮือนหนึ่ง3,787 บาท
โอ้
หากเดี๋ยวนี้ผู้ใดก็บ่ทันมี
โดย
เจ้าบ่เอกยืดเข่าก็ราคาลง
<laughs>
แต่ปีนี้คิดว่าจะได้เข่าหลายบักเข่าลงราคา
เขาลงราคาโลเท่าไรแล้วเขา
ตกอยู่โลหนึ่ง5 บาท6 บาทนี่แหละ
โอ้
2,400
อืม
แต่ว่า
อืม
คิดบ่รับนำเราเล็กกับราคาแพงเล็ก
โอ
นี่ตกอ้ยู่เส้นหนึ่ง200ปลายเลยเด้ตัวนี้
โดย
เส้นนี้ตัวนี้ก็ตกอยู่100ปลายแล้ว
โดย
บัดนี้ยังเล็ก บัดนี้ เล็กคนใส่ หลายบาท
อืมมีจักเสานี่ที่พอเห็น
มันเสานี่มี4เสาเสาส้นเสาหัวเสาหัวเสาท้าย
โอ้ เสาสนเสา โอ้ แต่ข้างกลางน่ะบ่มีเสา
กลางผมมีเพราะว่าช่วงขัวมันเจาะเด้มีแต่12
อ๋อ โอ
เม้ตรนะ
โอ้
ช่วงขัวมันเจาะ
หัวนี่12 เมตรความยาว
แม่น
ความกว้างเด้
กว้างก็6 เมตร
6 เมตรเนาะพี่น้องความกว้าง6ความ ยาว12เนาะ
เพราะว่ามดครัวตัวนี้เด้
โอ
มันมด้ครัวตัวนี้ก็เลยเอาตัวนี้ เขาก็สิตั้งเสา
โดย แต่บ่เรือแม่นบ่
บดเรือบ่เศษ
ควรนี่ โอ้
ไล่ใส่เสาก็ให้มันพอดีกันกับขัว
โดยโดย อันนี้คือความสามัคคีปรองดองเนาะของชาวบ้านเฮาเนาะพี่น้อง แต่สาวลาวก็บ่ได้มาดอกพี่น้องหาก็ได้มานี่แหละ
มาพอหน้าพอตาแบบ
หาก็ได้ มา
บังเอิญ
แบบบังเอิญเพราะว่ามื้อนี้ไปเวียก
ก็เห็น
<laughs> ไปฉีดเข็ม3 <laughs> มื้อนี้เนาะ ก็เลยผ่านมาทางนี้ ก็เลยถือโอกาสได้มาถ่ายเลยเนาะ
มาพอมาเห็น ขอตัวช่วยเด้อพี่น้องเด้อ
โดยขอน้ำเพิ่นได้เลยค่ะ
ขอตัวช่วยน้ำเด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่ปัจจัยผู้จะร่วม
โดย
เท่าใดก็บ่ได้ว่า
เอาว่าอยู่
คือ
ทั้งภายในและก็ต่างประเทศเนาะ
ภายในและต่างประเทศ นี่ก็ภายในประเทศในขอบเขตนี่ก็เพิ่นก็มาช่วยปูน
โดย
มือแรกก็2
โดย
โตน
โดย
และก็มื้อวานอีกก็มาช่วย2 โตน
โดย
3 โตน
โดย
ตกเป็นปูน
เน้นนักนี่แม่นปูนแม่นบ่พอ
5 โตนแล้ว แม่น
โอ
ปู
้
นเหล็กไม้หินแม่นเบิด
โดย
เพราะว่าไม้ก็พากันยังบ่ทันได้มีจ้ากันเลยเด้นี่
โอ
แต่ว่าเฮ็ดไปนำตัวใดเฮ็ดไปนำแล้วไม้ก็
้
เก็บใส่ซะก่อน มันบ่พอจัง
โดยโดย
ว่าไม้อีก
โดย
ในมูลค่าที่ไล่มานี่ก็แม่นทึนฮ้อน ไอ้สวัสดิ์ทึนฮ้อนประชาชนทั้งเบิดแหละ
โอ
นี่ถ้าเราว่ามีศรัทธามาช่วยนำหลายก็
้
สิได้ลดผ่อนให้งานไปนำ
อ๋อโดย
เพราะว่าบ่แม่นแต่ท่อในเสานี้ท่อในครัวนี้
โดย โดย
สิเป็นถมทางนี่ก็แม่นอยู่ในนี่ผมสิยกระดับจากคือระดับ9 เมตรหนึ่งเด้
โอ
ได้บ่อ้นไม้เบียมไว้
โอ้
ไม้ไว้
ยกขึ้น
ยกระดับขึ้น
ประมาณถึงเมตรบ่หรือว่าจักเส้นบ่
ถึงแล้ว
ถึงเมตรหนึ่งเนาะ
แต่หน้านี่ขึ้นไปหาบ่อนไม้
อืม
เบียมไว้แล้วแม่น
แล้วก็ยกระดับแล้วก็สิเทกันเจือนแม่นแบบนี้บ่
เมตรหนึ่ง ยกระดับทางเลย ยกระดับทางคูดินขึ้นตื่มอีก
อ๋อ
อันสั้นมันก็สิต่ำ
เลย
มันต่ำแต่เก่ามันบวิดเด้มันได้ถ่วมน้ำพ้นมากมันได้ถ่วม
โอ้ย ถ้าน้ำมากมากน่ะได้ถ่วมบ่นี่
แม่น
โอ้
ถ้าน้ำลายก็ถ่วม
เลย เดี๋ยวเราก็สิพาไปเบิ่งทางเฮงานทางนั้นเนาะ ก็ขอขอบใจพอหลายๆโดย
อยู่ดีมีแหงเด้อเบิดทุกผู้ทุกคน
ถ้าผู้ใดมีจิตใจใช้ศรัทธาอยากเข้ามาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างก็เชิญได้เนาะพี่น้อง นี่ก็คือขัวเพิ่น12 เมตรเนาะ ความยาวความกว้างก็6 เมตร เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งความสามัคคีของพี่น้องบ้านเฮาสภาพครัวเก่าเนาะพี่น้องก็สาวลาวก็ เที่ยวครัวตัวนี้แหละเนาะ จะได้มากะ อันนี้ก็คือ เฮาขึ้นมามุมสูงเนาะอันนี้ สบายดีลุง
สบายดีพี่น้อง
อันนี้คือฝั่งของลุงเนาะ
ฝั่งแม่น แต่ว่าแต่เฮ็ดร่วมหั่นล่ะแยกมาเฮ็ดนำนี่นำ
แต่อยู่ข้างนั้นก็มัดเหล็กเนาะ
มัดเหล็ก
กลุ่มนี้ก็
ขุด
ขุด
ขุดหลุมตัวนี้
ขุด หากย่าง
ต้องแบ่งส่วนให้กัน ใช่
เป็นงานของผู้ชายเนาะขุดกล
งานผู้ชาย งานมัดเหล็กงานของผู้หญิงแต่ว่าฝ่ายเบาให้ผู้หญิง บัดเทบัดหยังแล้วล่ะร่วมกัน
โอ้ มันยามเทน่ะร่วมกัน
ยามมันเทร่วมกัน ร่วมบ่ได้กระแบ่งส่วนอีก ฝ่ายยิงกันคนน้ำฝ่ายซ้ายน่ะว่าเอาปูนเอาหินเอาทรายผสมกัน
น้ำนะ
น้ำ
น้ำในหันรถบ่
น้ำหันรถ
โอ้
ตักขึ้นมาใส่คุยเทน้ำ
น้ำในห้วยยังดีแต่ว่าน้ำในห้วยเฮายังมีอยู่เนาะ
เพราะว่าทดไว้เด้อแต่หัวปีทดไว้เพราะว่าคันสิเอาน้ำอื่นมามันไกล
โอ้ แม่น
พอดีลำบากไปส้นมาเลยปานไว้
โอ้
แต่เดือน 12ปานนั้นก็ยังกั้นใจว่าย่านน้ำบ่กุ้มนะวันนี้คือสิกุ้มอยู่
กุ้มอยู่อาจารย์
กุ้มอยู่บัดนี้
กุ้มอยู่บ่
กุ้มอยู่ เพราะว่าพัดให้2 เดือน
เห็นแล้ว
ให้แล้วสำเร็จ
แม่นบ่
นะ
คาดคะเนเนาะคันมันสิเป็นตามเป้าหมายเนาะ
คาดคะเน คันมันสิเป็นตามเป้าหมายนะแต่ว่าคันว่าประชาชนเข้มแข็งใส่กันแหละเอาใจใส่กันนั่นมันว่าแล้วนะ
โดย โดย
คาดหมาย2 เดือน
โดย
แต่ขุดนี่คาดหมายว่า 18 วัน
ขุดนี่
ก็ยังบ่ฮอดเด้ 10 นาคุ้มตัวนี้
ตัวนั้นวะ
ได้ที่ 16 วันคาดหมาย 18 วันได้ที่ 16 วันนะ
โอ้ อันนี้คนหยังอะสาตัวเนี่ย
ตัวนี้คนออกแล้วเพราะมันสิคูณอันนี้แล้วมาแปลงทางให้
โอ้
มหาชนไต
อ๋อ
เฮ็ดต่อไปเพราะว่าสิมา
เฮ็ดหนทาง
ถ้าบ่มากออกบ่ได้เพราะครัวเล็กมันผ่านไปไกลแล้วตัวนี้ ผ่านไปครึ่งครัวตัวนี้แล้วถ้าเฮาบ่มาเฮาเฮ็ดบ่ได้
โดย เพราะว่ามันสิอันนี้ขึงกันอยู่เนาะ
ขึงกันอยู่ บัดแล้วตัวนี้แหละมันสิได้มาก
โดย
แต่ว่าสิแปลงกันทางพอได้ว่าไปสู่ข้าวสิก่อน
ตัวนี้ก็ได้ขุดอยู่บ่
เอาออกนี่ขุดเลยนี่เขตมีตติ้งของครัว
โอ้มาฮอดพี่วะ
ฮอดที่
โดย
8 เมตร
มีแต่หัวที่ไข่
ทางกว้าง 8 เมตร
อ๋อ
ทางยาว 8 เมตรทางกว้าง 4 เมตรพอกันสุดของมันเลย
โดย
จะมาจอมเขานะ 4 เมตรบาทนี่
โดย
จอมเขา 4 เมตร 2 เมตรจึงได้เทเสาขึ้น
อ๋อ
เสาตรงนั้นแหละสิตั้ง
โดยหาก็ได้เสาหนึ่งเนาะที่มัดนี่
เสาหนึ่งที่มัด
กำลังสิสำเร็จ
ตอนแรกกำลังสิสำเร็จอันเสาทำพิษ
โดย
วันนี้ให้มาส้นที่เขาแล้วแหละมามัดต่ออีก
อ๋อ
เก็บไป
มัดต่อจนสำเร็จสี่เสา
สำเร็จสี่เสาแต่ว่าในเสาในครัวนี่มีแต่สี่เสา
อืม
เพิ่นบอกให้
สี่เสาทั้งนั้นก็สองทั้งนี้ก็สองเนาะ
สอง
และเล็กโตชีสานไว้เป็น ตะหน่างใหญ่ๆนี่เด้
แต่ยังไงเฮ็ดตะแกรงของกันสุดเลย
อ๋อ
ตะแกรงของกันสุดนี่
อ๋อ
ถ้าครัวนั่นถ้ามันสุด ถือว่าบ่ดีจากอันใดถ้าสุดนะ
อืม
ถ้านั้นตะแกรงบ่สุดนี่ถือว่าเที่ยงเลยครับบ่ดีตีงขัว
โอเค แบบมีมาตรฐานเนาะ
แบบมีจะทานว่าบ่เฮ็ดขึ้นนั่นแหละ
โดยเด้อ
เฮ็ดเพื่อไว้
โดย
แต่คาดหมายของเมืองว่า3เมตร แล้วยังบ่เสื่อมมันเอา4เมตรนะ การสุดของมันน่ะสิใส่ตะแกรงนี่
โดย ขอบใจลุงหลายๆเนาะถ้าผู้ใดอยากช่วยสร้าง ครัวหรือว่าสะพานที่ บ้านน้องเต้ข้ามไปหาน้องซีโน่เนาะพี่น้องก็เชิญได้เนาะเพราะว่าเพิ่นยัง ต้องการหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เน้นนะก็คือปูนหินทรายแม่นบ่ลุง
ปูนหินทรายเหล็กอะไรเหล็กคือกัน
ปูนหินทรายอ๋อ
นี่ก็คันว่าสิขึ้นไปส้น ก็มันเฮ็ดมาหลายแล้วพี่กายเฮ็ดทั้งหอแจงหอยังบ้านนี่แหละ
โอ
ยิง้ใส่ว่ากระทืนไปส้นอีก
โดย
ก็เห็นได้ก็ห้องคอไปส้นไปห้องลูกหลานภายในบ้านสองบ้านนี่ระหว่างน้องแตงกับน้องซิโน่นี่ก็ยังก็ลุ่มใจกันมียังก็หาใส่กัน
โดย โดย อ๋อ อืมทั้งน้องเต้ทั้งน้องซีโน่แม่นบ่นี่
ทึนบ่อื่นมาบ่มีว่าซั่นจ้ะ
สองบ้านเนาะ
สองบ้าน
โดย
สมทบกันเฮ็ดจังได
โดย เดี๋ยวเราก็สิไปเบิ่งจุดอื่นอีกเนาะพี่น้องขอขอบใจลุงหลายๆที่มาให้ข้อมูลเนาะอันนี้ก็สิเป็นหนทางเนาะคือเราสิพาพี่น้องย่างลงมาข้าง
ไป
ใต้ล่างเนาะคือเพิ่น สิเฮ็ด บ่อนให้พี่น้องเที่ยวอันนี้ก็ มีผู้สาวนำได้พี่น้องเอ้ยแถวนี้ก็ เนี่ยผู้สาวสำน้อยเนาะมาซอย เออ นี่ก็คือ เพิ่นขุดดินจากนั้นเนาะมาคูนตรงนี้เพื่อจะให้พี่น้องได้เที่ยวสัญจรแบบว่า ได้ไปมาสะดวก ก่อนว่า สิครัวเฮาสิสำเร็จก็คือให้เที่ยวทางตัวนี้นั่นชั่วคราวก่อนเนาะพี่น้อง ก็พอดีแบบว่า ไปมาได้เนาะ เพื่อว่า ชะลอการก่อสร้างก็คือเพิ่นต้องเฮ็ดหนทางให้พี่น้องเลยเพื่อบ่ให้ขาดทางการสัญจรเนาะ อ่ะเดี๋ยวเฮาก็ สิอำลาพระจากแล้วเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อพี่น้องฝากกดกระดิ่งให้สาวลาวคนบ้านนอกบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิพาพี่น้องเมื่อเลยเนาะแม่แล่กับพี่นางมากมาซอยอีกได้พี่น้องเพิ่นมาแกะ
สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเด้อ
เฮาก็สิได้เมื่อเลยเนาะ สิอำลาพระจากแล้วเนาะอุ้ย
เป็นหยังลอยค้าบ่
ลอยขาเหรอ
ทางนั้นน่ะแกงไข่ทางนั้น
<laughs> ทั้งน่ะแกงไข่บ่ห้อยเป็นแนวใดนอแกงไข่สบายดีเด้อเจนหนวด เจ้าได้ยังมากินอ้าย
สิว่าสิมาล้างผักแล้วพี่น้อง
โอ้ เจ้าก็ลงมาคู่มื้อวะ
แม่นแม่นแม่นมาเฮ็ดเวียกร่วมนำเพิ่นอยู่แล้ว
โดย
มาดูผักกะขาดสาร
ของเจ้าเองบ่
ของข้าเจ้า
เออ
แล้วก็สิล้างผัก
โดยโดย
เลย
สิใส่แกงไข่นะ
อันนี้
ป้า แกงไข่หม้อใหญ่ๆเลยพี่นะ
ไข่แตะหนึ่ง
ไข่แตะหนึ่งบ่นะ
แม่น
ป้า พี่น้องเอ้ย เตาเพิ่นน่ะ
พวกเลี้ยงกรรมกรหิวข้าวแล้ว
หิวติ มาข้างหม้อไฟสิไหม้มือ เห็นแต่ข้าวต้มป่น
บ่ได้ผักแล้ว สิเบิ่งแม่ครัวจำเป็น
ป่นไข่นะ เขาตอบนี่นะ
เขาเฮ็ดหยังอ่ะ
ต้มไข่ป่น
เออ
ต้องเอามากินตัวนี้สุกเลย
สาวลาว
เอาตัวนั้นเนาะ
ป้าตุ๊กว่าให้ตำเบิ่งแหน่ ตำเอาเผ็ดๆให้คนจื่อว่าซั่น บ่ไผตำมื้อนี้
พริกแห้งๆนะ เผ็ดๆ อ่ะ ข้าวบด
ตำบ่เผ็ดเขาบ่จื่อได้ว่าไผตำ
ไข่ละยาปลากระป๋องบ่ ปลากระป๋องเอามาย่ำ เอาปลากระป๋องมันแซ่บ แค่นั้นบ่แม่นก้อนผัก
บ่แม่นเจ้าอันน่ะบ่ เจ้าบ่ได้ใส่
ห้างเสริมสวย
บ่เคยจับมันจักเทื่อ
ห้างใช้ก่อน
อาหารผู้คง ตำแล้วก็สิเมือพี่น้อง สาวรจนาลาวเป็นผู้ตัก
ตักก่อนพี่น้อง
ได้ใช้ละปลากระป๋อง
จักแซ่บบ่แซ่บก็อดเอาเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บอยู่
ปูต่ออีก ปูต่ออีก
มื้อนี้เพิ่นสิมากินข้าวสามัคคีเนาะ
มา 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 มา
เฮาสิได้เมือแล้วพี่น้องอันนี้
มาพี่น้องมา
อำลาพระจาก
กินข้าวเด้อ
ลุงเราก็ฮ้อง เราฮ้องทีมงาน
ร้านพี่น้อง ร้าน เอามา มา บ่ว่าทั้งน้องแต้น้องเซโน่ก็กินข้าวสามัคคีนำกัน
ก็คือสิ่งที่สาวลาวพาไปเบิ่งเนาะ ก่อนที่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดขัว ก็ต้องมีแรงงานคนและปัจจุปัจจัย แล้วก็มีเหล็ก มีปูนเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากช่วยเนาะ ก็คือเพิ่นยังต้องการหิน ทราย แล้วก็เหล็ก ปูนเนาะ สิ่งที่สำคัญคือเพิ่นเฮ็ดขัว ขัวแบบว่าขัวเหล็กอยู่ข้างบน แต่ข้างล่างเพิ่นน่ะสิเป็นเสาปูนกับเหล็กเนาะ เพื่อสิเทกูติ้ง หรือว่าให้ลำโต หรือว่าลำเสาของขัวนั่นให้มันทนทานเนาะ ทนต่อน้ำ ต่อสิ่งหลายๆอย่าง เพื่อเฮาเฮ็ดไว้เพื่ออนาคตเนาะ เส้นลูกเส้นหลานเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือเฮ็ดให้แบบมีมาตรฐานเลยเนาะ ก็ถ้าผู้ใดอยากช่วยก็ขอปัจจุปัจจัยเนาะพี่น้อง แทนชาวบ้านนาโมงเฮา หรือว่าเฮ็ดขัวนี่ก็บ่แม่น ตอนที่เฮ็ดขัวที่ไปบ้านนาโมงนี่ก็คือต่อบ้านนาโมงน้อย แต่ตัวนี้ขัวบ้านนาโมง แต่ว่า แต่เป็นบ้านน้อยเนาะ บ้านน้อยหนองแต้ แล้วก็ต่อกับโนนหนองซีโนเนาะพี่น้อง ขัวห้วยปลาแดก แต่มันสิมีระยะสั้นกว่าห้วยโมงเนาะพี่น้อง ห้วยปลาแดกนี่มันสิสั้นกว่าห้วยโมง เอาเป็นว่าคลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากแล้วเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ ถ้าผู้ใดอยากเป็นเหล็กเป็นปูนเป็นอิฐหิน แบบว่าอิฐหินปูนทรายก็สามารถติดต่อสาวลาวผ่านสาวลาวมาได้เนาะ ในช่องทางเฟซบุ๊ก เดี๋ยวสาวลาวสิขึ้นให้เด้อพี่น้อง เฟซบุ๊กคำพอง สุภลักษณ์เนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้าเนาะ